Honda Civic FD นะครับ คันนี้รถจอดนานนะครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ IMMO นะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจบิด on สังเกตนะครับ ไฟกุญแจสีเขียวหรือไฟอิมโมกระพริบแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ คันนี้เปลี่ยนกล่อง ECU ใบใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ สายไฟก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการยกเลิกระบบอิมโมทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวยกเลิกระบบอิมโมเสร็จมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ยกเลิกระบบ IMMO เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมผ่าน OBD นะครับ ไม่ต้องถอดกล่อง ECU นะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ ไฟรูปกุญแจสีเขียวนะครับ หรือไฟอิมโมก็ดับลงนะครับ ยังทดสอบสตาร์ทไม่ได้นะครับ เนื่องจากตัวเครื่องยนต์ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการยกเลิกระบบอิมโมนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ เครื่องติดนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเดินไม่ครบสูบนะครับ